วัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับโค้ชวัชรินทร์การตลาดออนไลน์ก็จะพูดถึงทิศทางของโลกโซเชียลนะฮะโลกโซเชียลเป็นยังไงบ้างนะครับ ก็จะคุยทั้งหมดเลยอาเตรียมปากกาและสมุดไว้ด้วยนะครับ เพราะว่าจะให้จดนะฮะถ้าไม่จดท่านจะไม่เข้าใจนะครับว่าทิศทางมันไปอย่างไงนะฮะผมจะให้เขียนจะเขียนให้ดูนะครับ ค่อยๆเขียนนะฮะค่อยๆเขียนนะครับว่ามันเป็นยังไงครับ ทิศทางนะฮะก็คืออันแรกก็คือ Facebook ก่อนนะครับ Facebook เราอ่า Facebook เรานะฮะอ่า Facebook เราเป็นยังไงบ้างนะครับอ่า Facebook เรานะฮะก็คือหนึ่ง Facebook นะครับนี่คือ Facebook นะครับอ่า เฟซนะครับอ่าต่อไปคือเพจนะครับอืมต่อไปคือ YouTube นะครับอ่านี่ YouTube นะครับ YouTube นะครับอ่าเราจะคุยทิศทางของโลกโซเชียลทั้งหมดเลยนะครับอ่า YouTube นะครับและก็เพจนะเมื่อก่อนเราจะคุยเพจหนึ่งเพจสองเพจสามนะฮะวันนี้ขอคุยแค่ Facebook เดียวนะครับ Facebook ต่างๆนะครับมันจะมาจากไหนนะครับ
เรา ฮะ
เราก็สร้างเพจขึ้นมานะฮะ
โป้งกัน มาจากสมุทรปราการ
อ่า เราก็สร้างเพจขึ้นมานะฮะเพจของเรานะครับก็คือสร้างจาก Facebook นั่นแหละ
อ๋อ ไปอาบน้ำ ฮะ ก็จะอาบน้ำอะไรเรียบร้อย
นะครับ อ่า
อาบแล้ว
อ่าตอนนี้อัดวิดีโออยู่นะครับ <laughs> โอเคนะฮะดูนะครับ
อาบน้ำอะไรเรียบร้อยแล้ว
อ่าผมจะ
มาจากสมุทรปราการ
ไล่มาเรื่อยๆนะครับ
ก็มาแล้วก็
ทุกท่านนะครับ สร้างเพจขึ้นมาเองใช่ไหมฮะ
มาตั้งแต่เมื่อวานไม่ได้มาวันนี้
อ่าสร้างเพจขึ้นมาเองเราสร้างยังไงนะครับโอเคนะฮะเราสร้างเพจนะครับเราสร้างจากนะ
ไม่ได้มาวันนี้มา
Facebook เพจที่สำคัญมากชื่อของเพจนี่สำคัญมากครับชื่ออ่าผมให้นะครับชื่อชื่อเพจนะฮะอ่าชื่อเพจนะครับนะฮะอ่าชื่อเพจนะครับแล้วก็ให้ชัดเจนนะครับแล้วผมมีคำหนึ่งนะครับที่โค้ชที่แปดนะครับคุยเอาไว้วันนี้ผมจะยืมคำพูดนี้เอามาใช้เลยเพราะว่าได้ผลนะฮะอ่าอ่าข้อที่หนึ่งคืออ่าทำเป็นนะครับอ่าทำเป็นนะฮะอ่าคิดเป็นนะครับอืมอันนี้โอ้ใช้ได้เลยฮะคิดเป็นนะครับแล้วก็นะฮะอันที่สามก็คือโอ้ตัวนี้แน่นอนนะครับเป็นสิ่งนั้นนะครับอืมเป็นสิ่งนั้นนะฮะเป็นสิ่งนั้นอ่าเป็นสิ่งนั้นนะครับนี่เชื่อไหมฮะผมเอาไปตีความหมายนะฮะเขาเรียกว่าไปตีความหมายได้เยอะแยะมากมายเลยนะครับทีนี้เราจะสร้างเพจต้องสร้างบนโลกตัวตนของตัวเองนะฮะให้ชัดเจนเลยชัดเจนเลยเพจนี้ต้องชัดเจนเลยนะครับชัดเจนเลยนะครับชัดเจนเลยนะฮะ
ข้อที่สามอะไรนะ
อ่าข้อที่สามเป็นสิ่งนั้นนะฮะเป็นสิ่งนั้นนะครับ มันต้องเป็นสิ่งนั้นนะครับทำไมมันไม่ปังทำไมเราทำเพจทำเฟซทำอะไรไม่ปังสักทีเพราะว่าเราไม่ได้เป็นสิ่งนั้นนะครับเนี่ยฮะสามข้อเนี่ยผมคุยกับพี่ธัญญากับพี่แปะตลอดเวลาเลยนะนะเพราะว่าอะไรนะที่ผมคุยนี่ผมต้องการที่จะเอามามานำเสนอนะฮะแนะนำเสนอเพราะว่าเป็นสิ่งนั้นจริงๆนะครับอย่างตัวอย่างทุกวันเนี่ยฮะทุกอย่างเนี่ยเหมือนเมื่อวานเนี่ยผมเข้าไปที่บริษัทแอมเวย์แล้วก็ไปซื้อของนะซื้อของกับพี่ธัญญาแล้วก็มีคนมาสมัครด้วยนะครับแล้วผมลงทันทีเลยแล้วผมลงสถานที่คือสิ่งนั้นเลยนะครับ
ของเป็นของสองเข้าปีสองพันยี่สิบแล้ว
ปรากฏว่ามีคนนะครับตอบรับมาทั้งหมดสามคนด้วยกัน
เดี๋ยวให้เขาคอมมิชชั่น
นะฮะ แล้วก็มีพี่ตุ้ยดอกกระโดนด้วยอ่าพี่ตุ้ยดอกกระโดนด้วยก็สอบถามนะสอบถามเข้ามาทำไมพี่ตุ้ยดอกกระโดนสอบถามเข้ามาเพราะว่า
ตุ๋ยไง
เราเป็นตลกตุ๋ยใช่ไหมอ่าขายประกันใช่ไหม
อืม
อ่าเพราะเราเป็นตลกไงทำไมเขาถามรู้ไหมเพราะว่าผมเอารูปเอกกับรูปพ่อไปลงนะฮะ
อืม
ผมเอารูปเอกกับรูปพ่อไปลงพี่ตุ๋ยก็เลยถาม
อืม
นะฮะโบโซ่เฮ้ยมึงทำแอมเวย์ด้วยเหรอ
อืม
ใช่ครับถูกต้องผมถึงบอก Facebook หลักเนี่ยเราจะได้เพื่อนที่รู้จักและสนิทมิตรสหายไม่ใช่เพื่อนสนิทมิตรสหายทำลายฝันนะ
อืม
เราจะได้เพื่อนสนิทมิตรสหายที่รู้จักกันถ้าคนไม่รู้จักกันเขาเห็นเราเขามากดถูกใจเราก็เข้าไปที่ inbox ไปคุยสร้างสายสัมพันธ์เองตอนนี้ผมอ่าอย่างวันพฤหัสเนี่ยรับปากผมแล้วว่าจะมาห้าคนด้วยกันนะครับห้าคนด้วยกันแน่ผมถึงบอกว่าตอนนี้อ่ะผมจะไม่พูดหนึ่งอ่าอะไรนะมือถือหนึ่งมือถือสองเฟซหนึ่งเฟซบุ๊กสองแล้วเพราะว่าอะไรรู้ไหมฮะพอพูดทีไรคนงงทุกทีตอนนี้หยิบขึ้นมาเลยตัวไหนก็ได้ที่ท่านทำเพจขึ้นมาเออตัวไหนก็ได้ที่ทำทำเพจขึ้นมานะฮะจะประสบความสำเร็จเพราะอะไรนะครับหนึ่งนะฮะเราทำเป็นเราทำเป็นนะครับเราทำเป็นเรารู้จัก Facebook หลักเรารู้จักเพจเรารู้จัก YouTube นะครับ Facebook หลักเราก็ต้องเล่นเล่นเมื่อเช้านี้ผมโพสต์ Facebook หลักไปแล้วสามครั้งสามหนนะครับนะฮะ Facebook หลักแต่เพจกำลังไลฟ์สดอยู่ตอนนี้นะฮะพอไลฟ์สดเสร็จปุ๊บเดี๋ยวผมจะเอาไปแชร์พอแชร์เสร็จปุ๊บผมก็จะแชร์กลุ่มต่างๆที่มีเพื่อนเยอะๆนะครับหรือเอาไปทำโฆษณาได้นะครับนะหลายท่านนะครับไปไลฟ์สดแต่ Facebook หลักนะครับอ่ามาไลฟ์สดที่เพจนะฮะอยากให้ไลฟ์สดที่เพจนะครับอ่าไลฟ์สดที่เพจนะครับไลฟ์สดที่เพจนะครับไลฟ์สดเพจนะฮะเพจหนึ่งมาไลฟ์สดกันแล้วค่อยแชร์มาตรงนี้นะครับวันนี้นะครับผมจะคุยเรื่อง
ขออนุญาตครับ
ครับผม
เอ่อที่อยากรู้วันเนี้ย
อ่า
ที่มาวันเนี้ยอยากทราบว่า เราเอ่อไลฟ์สดที่เพจ
ครับ
แล้วพร้อมๆกับเฟซใช่ไหม
อ๋อ มันขึ้นไม่ได้ครับ มันเป็นมือถือมือเดียวฮะ
อ๋อ
ครับ แต่ถ้ามีสองเครื่องได้ครับ สองเครื่องอย่างผมเนี่ย
อืม
อีกอันหนึ่ง Facebook หลัก เราก็ไลฟ์สด อีกอันหนึ่งเป็นเพจเราทำได้ คือผมมีสูตรถึงขนาด อันนี้นะ ผมมีสูตรถึงขนาด คุณมีสิบเครื่องก็ได้ ผมจะพาทำ มันมีตอนนี้นะครับ มีคนไลฟ์สดอย่างเดียวนะครับ ทั้งหมด ห้าร้อย เครื่องคนเดียวนะครับ นี่ ห้าร้อย เครื่องนะครับ มีมาแล้ว ผมศึกษามาแล้ว ร้อยเครื่องนะครับ เออ ขอบคุณมากที่ถามคำนี้ ก็อยากจะบอกเหมือนกัน บางคนก็สิบเครื่อง บางคนก็ห้าเครื่องนะฮะ นี่ นี่ แต่ตอนนี้มีคนไลฟ์สดสูงสุดคือ ห้าร้อย เครื่อง เออ ตั้งทำเหมือนเปลตากผ้า ไอ้ ไอ้ อะไรนะ ราวตากผ้าเลย ทำวางวางเป็นชั้นห้อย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  ทั้งหมด ห้าร้อย เครื่อง อ่า
เอ่อพอเรากำลังไลฟ์สดอยู่ที่เพจ
ครับ
แล้วก็เครื่องที่หนึ่ง
อ่า เดี๋ยว เดี๋ยวอธิบาย เดี๋ยวใจเย็นๆนะฮะ คำนี้เดี๋ยวจะพาทำเลยครับ ไม่ต้องอธิบายวันนี้ วันนี้จะไม่อธิบาย วันนี้จะพาทำเลยนะครับ เพราะว่าอะไร ผมรู้สึกเห็นหลายๆท่านแล้วทำแล้วผมรู้สึกว่าหุนหวย คุณรู้จักว่าหุนหวยไหม รู้จักคำว่าหุนหวยไหม
รู้ครับ
เออ ว่า
ไม่ไม่มันปวดหัว
เออ <laughs> นั่น ใช่ใช่ใช่
เอาใหม่ซิชื่ออะไรนะคะ
หุนหวย
คุณหวยไม่รู้จัก
อ่าใครรู้จักคำว่าหุนหวยไหม
คน รู้จัก
ว่า
เขาเป็นคนอ่านข่าว
เออ โอเค <laughs> คือหุนหวยหมายถึงว่า คือเห็นแล้วนะฮะ
หวย
ไม่ไล่หลังใจนะ คือ คือทิศทางมันเป็นอย่างนี้นะ ทิศทางมันเป็นอย่างนี้นะครับ ทิศทางเพราะว่าอะไรรู้ไหมฮะ คืออยากให้ทุกท่านนะครับ เวลาไลฟ์สดนะครับ คือไลฟ์สดไลฟ์แบบไหนก็ได้ แต่สำคัญที่ให้ดูแบบนี้นะครับ การไลฟ์สดนะรูปภาพมันจะแนวแนวแบบนี้นะฮะ ให้รูปตัวเองให้ดูระดับนี้นะครับ อ่า นี่คือตัวเองนะฮะ นี่คือตัวเองนะครับ นอกนี้ก็เป็น background ไป นี่ background ข้างบนเหลือนิดนึงนะฮะ นี่คือไลฟ์สดนะฮะ ไม่ใช่บางคนนะเห็น อ่า อย่างนี้ครับ อ่า อันนี้เห็นแต่คออยู่ตรงนี้ครับ ตรงนี้เห็นเพดาน ตรงนี้อะไรก็ไม่รู้นะฮะ คือให้ให้ตั้งก่อน ให้ตั้งกล้องก่อน ไม้ใช้ไม้เซลฟี่ก็ใช้ไปนะครับ ให้ดูนะฮะ คือเพจนะฮะ ให้เราชัดเจนกับเพจ ผมจะเลือกพูดเรื่องชัดเจน วันนี้นะครับ ผมไม่ทราบว่าผมส่งไปในกลุ่ม ไม่ทราบว่าทุกท่านฟังหรือยังก็ไม่รู้นะฮะ เพราะว่า แอมเวย์ ตอนนี้สนับสนุนมากครับ คนที่ทำเพจและให้ดังปังๆนะฮะ อ่า ผมไม่ได้แล้วครับ เชื่อไหมครับว่าผมจะต้องฟัง แอมเวย์ YouTube แอมเวย์ นะครับ กลางคืนก่อนนอน อย่างน้อยต้องสาม สาม สาม YouTube สามเรื่องนะฮะ เมื่อเช้าฟัง ภาษาอีกภาษาหนึ่งเขาเรียกอะไรนะที่ธัญญาชอบพูด อินเซอร์อะไรนะ
อินฟลูเอนเซอร์
เออตอนนี้ครับตอนนี้ครับแอมเวย์เชิญแล้วครับ เชิญแล้วเนี่ยผมส่ง YouTube ให้เมื่อเช้าไม่รู้ว่าใครได้อ่านบ้างนะฮะตอนนี้ใครเป็นสิ่งใดสิ่งนั้นนะครับ แอมเวย์เชิญแล้วครับเชิญแล้วครับเชิญแล้วนะครับผมไม่รู้ว่าถ้าแอมเวย์เชิญแล้วเราต้องได้ปัจจัยเท่าไหร่ผมไม่รู้นะครับ สมัยก่อนแอมเวย์อาจจะเชิญไปคุยบนเวทีอะไรอย่างเงี้ยแต่ตอนนี้เปล่าครับแอมเวย์เชิญมาลักษณะนี้อย่าง มีผู้ชายอยู่ท่านหนึ่งนะครับเป็นคนชอบทานอาหารมากแล้วก็ ไปเที่ยวต่างประเทศกับแอมเวย์แล้วก็ไปถ่ายรูปอาหารอย่างเดียว ถ่ายรูปอาหารอย่างเดียวครับ ไปกับแอมเวย์กี่วันไม่รู้ถ่ายรูปอาหารอย่างเดียวถ่ายคลิปถ่ายวิดีโอถ่ายรูปอาหารอย่างเดียวกลับมาเอามาลง YouTube ลงเพจดังเลยครับพี่ธัญญา
อือฮึ
ถึงหูแอมเวย์เลยทีนี้
อืม
อ่าแอมเวย์ก็เลยเชิญไปนะตอนนี้มีแล้วนะครับตอนนี้มีเพราะว่าอะไรผมนัดวันนี้นะ ผมนัดเองนะครับผมอยากให้เห็นผมเห็นแล้วแล้วตื่นเต้นไง ผมตื่นเต้นไงเพราะทุกคนทำแอมเวย์ครับไลฟ์สดเนี่ยผมจะพูดเรื่องแอมเวย์อะไรรู้เปล่านะโค้ชวัชรินทร์ทำแอมเวย์นะให้ดูไลฟ์สดอยู่ <laughs> คลิกเข้ามาเลยนะ อะไรรู้ไหม แล้วอีกคนหนึ่งชอบออกกำลังกาย ผู้หญิง ออกกำลังกายกล้ามเธอเป็นมัดๆเลย อ่าแอมเวย์ก็เชิญนะฮะ หลายๆคนนะครับแล้วก็ เอามาเป็นเขาเรียกว่าเป็นแบบอย่างนะครับอันนั้นคือแอมเวย์ทำให้นะครับแอมเวย์ทำให้แต่ตอนนี้เรากำลัง พากันสร้างเองสร้างตัวตนนะ เราเป็นสิ่งนั้นอย่าง ตอนนี้ถ้าเราแบบว่าอุ้ยเราทำอย่างนี้เพื่อไปเอาสิ่งนู้นเพื่อไปเอาสิ่งนี้เพื่อให้คนมาสมัครเพื่อ ไม่ได้รับประทานนะครับถ้าเราคิดอย่างนั้น เราต้องเป็นสิ่งนั้นอย่างเฮาอย่างผมเนี่ยเอาง่ายๆยกตัวอย่างอย่างพ่อไลฟ์สดทำยังไง ไลฟ์สดก็คือ เข้าไป อยู่หนองจอก ต้นหมากรากไม้ข้าวเขากำลังเกี่ยวไลฟ์สดเลย รถกำลังเกี่ยวกุ้ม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 ไลฟ์สดเลยอ่าไล่ห่างๆก็ได้ซูมเข้ามาก็ได้ เล่าไปเลย โอ้เมื่อก่อนนี่นะเกี่ยวข้าวนะครับ เราต้องใช้คนเกี่ยวต้องลงแขกกันต้องนู่นนี่นั่นแต่สมัยปัจจุบันเราต้องมีรถเกี่ยว นะเกี่ยวตอนนี้รถเกี่ยวมันเสียหายไงโอ้ยปูปลารถเกี่ยวเหยียบตายหมดเราก็ไม่มีโอกาสหากบหาเขียด เล่าได้นะผมก็เล่านะครับผมไปทางหนองจอกเมื่อไหร่นะผมเจอรถไถนะเอ้ยรถเกี่ยวข้าวผม ไลฟ์เลยไม่ต้องเห็นหน้าผมหรอกไม่ต้องห่วงหรอกตัวเองอะ ไลฟ์สดแล้วก็เล่ารถเกี่ยวอย่างเดียวเลยโอ้ยคนติดตามเยอะแยะแต่ก่อนเราทำเพจไม่เป็นไลฟ์ใน Facebook ล่ะ โอเค เมื่อสมัยสักห้าปีที่แล้ว Facebook หลักดังได้ ดังได้ มีน้องอยู่คนหนึ่ง ขายอาหารเสริมนะฮะ เธอก็ขายจาก Facebook หลักปีนั้นเธอก็ได้อยู่ที่ห้าร้อยกว่าล้านนะครับ แต่ตอนนี้เธอก็โดนจับไปแล้ว นะ เพราะว่าบางคนอุ้ยดังแล้วก็แกล้งโดนจับไม่ใช่เขาน้องเขาใส่สารสเตียรอยด์เพื่อจะบีบให้ไม่หิวข้าว แล้วเวลาคนกินแล้วหัวใจสั่นแล้วก็ผอม นะฮะ เพื่อนผมก็กินเหมือนกันนะฮะ ปรากฏว่ากินไม่ได้หัวใจสั่นนะครับ อ่า ทีนี้ วันนี้นะครับเราจะคุยกันถึงตรงนี้เลยนะฮะ ไลฟ์สดแล้วตรงนี้อีกทีหนึ่งนะครับ ผมพยายามนะฮะ พยายามเรื่อง เอ่อ เรื่อง ไลน์ โอ เอ นะฮะ ตอนนี้ครับ ไลน์ โอ เอ ก็มาแรงนะครับ มาแรงมากนะฮะ อันนี้ใช้ Disdop นะครับ ผมว่าใช้ Disdop เช็ดดีมากเลย มันจะ ออกหมดเลยฮะ เออ อ่า บีบเข้าไปนะฮะ ไลน์ โอ เอ เนี่ย ตอนนี้มาแรงมากนะครับ ไลน์ โอ เอ เนี่ย ผมบอกแล้ว วันนั้นที่แตกคุยอยู่ ตรงเนี้ย ไลน์ โอ เอ เนี่ย โอ้ย ชัดเจนมากเลยครับ ไลน์ โอ เอ นะฮะ อ่า ไลน์ โอ เอ เนี่ยชัดเจนมาก ตรงนี้ก็คือคำบรรยายครับ บรรยายเข้าไป เอ่อ บรรยายเข้าไป อันที่สองก็คือ เอารูปภาพ รูปภาพ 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 รูปที่หนึ่ง อันที่สามคือ อ่า รูปอีกนะฮะ อันที่สอง อันที่สี่ หนึ่ง สอง สาม อันที่สี่ มีสี่อันหรือสามอันตอนนี้นะครับ ก็เอามาเป็นวิดีโอ V D O นะครับ อ่า นะฮะ ไม่เป็นไร ถ้ามีรูปภาพสี่ก็ใส่สี่ไปเลยก็แล้วกันนะครับ เออ สามก็ใส่สามไปเลยก็แล้วกันนะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่า อ่า ตอนนี้นะครับ ตรงนี้สำคัญมากนะครับ สำคัญ สำคัญนะครับ เวลาถ้าเพื่อนใหม่เนี่ย โอ้โห หลายคนเนี่ยครับ อ่า เมื่อ เมื่อวันอาทิตย์ วิศวกรวางระบบคอมพิวเตอร์ คุยกับผม พอคุยเสร็จปุ๊บเขาเก่งหมดเลยคอมพิวเตอร์ แต่ปรากฏว่าการสร้างตัวตนในโลกโซเชียลไม่เป็น ไม่เป็นเขาก็บอกเขาอยากจะทำ แล้วเขาเป็นนักปั่นจักรยานด้วยนะครับ นักปั่นเขาปั่นทีเป็นร้อยโลเลยนะครับ แต่เขาก็เสียนตัวเองมารับจ้างเป็นจ็อบเฉยๆ ก็เลยพูดเรื่องสร้างตัวตนในโลกโซเชียลเขาฟังนะครับ ก็เลย ก็เลยเขาเลยสนใจตรงนี้ นะครับ อ่ะ เดี๋ยว เดี๋ยวผมลบก่อนนะครับ โอเค อ่ะ ขอ อนุญาต